สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ที่น่ารักนะคะ มาค่ะช่วงพัชชีแอนนูเมและน้องซาซาพาทำเฮาสิมาเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวชามหมูเด้งนะคะ สูตรจะคล้ายๆวิธีเฮ็ดลูกชิ้นหมูนะคะ มาเบิ่งวัตถุดิบกันค่ะว่าพัดเตรียมไว้อีหยังไว้แน่เนาะ พัดใส่เป็น สะโพกของหมูนะคะ อยู่ที่600กรัมค่ะ นี่ค่ะ พัดก็หั่นเตาแล้วนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็สิมีแป้งมัน2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีน้ำมันไว้ทาฟอมนะคะ ไว้ทาถ้วยนะคะ แล้วก็มีผงกระเทียม1ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาล1ช้อนชาค่ะ ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ ผงฟู1ช้อนชาค่ะ พริกไทยดำ1ช้อนพริกไทยค่ะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ อยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนนี้ก็คือฟอร์มที่พัดจะเฮ็ดนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะเฮามาลงมือปั่นกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะ เมื่อกี้พัดลืมบอกไปนะคะ น้ำเย็นจัดอยู่ที่100 ml นะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูหั่นเตานะ มาค่ะ ปั่นหมูก่อนนะคะ ให้ละเอียดก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เฮาจังสิมาปรุงเขานะคะ จากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่แป้งมันลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยนะคะ1ช้อนชาค่ะ ผงฟู1ช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสนะคะ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลนะคะ1ช้อนชาค่ะ ผงกระเทียมนะคะ1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดอยู่ที่100 ml นะคะ แล้วก็เฮาก็สิมาปั่นเขาต่อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเนียนดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ฟอร์มแล้วนำไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วพัดก็จะแบ่งออกนะคะ พัดจะบ่เฮ็ดเบิด อีกส่วนหนึ่งพัดจะไปเฮ็ดหมูเด้งนะคะ อีกส่วนหนึ่งพัดจะเฮ็ดเป็นถ้วยนะคะ เป็นหรือเป็นซ้ำเนาะ มาเบิ่งกันค่ะ มาค่ะ ก่อนจะนำไปนึ่ง เฮาเอาน้ำมันทาในถ้วยก่อนนะคะ ถ้วยฟอร์มนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สิได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำหมูเด้งของเราลงไปใส่ฟอร์มนะคะ ใส่ซ้ำค่ะ นี่ค่ะ ความหนาแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็เคล็ดแบบนี้นะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ เกลี่ยให้เขาทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เกลี่ยให้เขาเรียบแบบนี้นะคะ ให้เขาขึ้นขอบแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะได้เป็นชามนะคะ ชามหมูเด้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะนำไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พัดก็วอร์มเตาแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ร้อน เราจะนำชามหมูเด้งเราไปนึ่งเลยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พัดจะนึ่งเขาอยู่ประมาณ 20 นาทีนะคะ ทุกคน มาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็คือได้ 10 นาทีแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะ พัดจะนึ่งอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ 10-15 นาทีนะคะ ที่พัดเตรียมไว้นะคะ พัดจะทำเป็นสุกี้นะคะ แต่เราจะใช้ชามของหมูเด้งนะคะ นี่ค่ะ มีวุ้นเส้น มีผักกาดขาว มีแครอท มีเห็ด มีเซลเลอรี่ หรือว่าขึ้นช่ายนะคะ มีผักจอยค่ะ นี่ค่ะ ให้หมูเด้งเราสุกแล้วเราก็จะมาลวกผักแล้วก็ราดด้วยซอสสุกี้กันนะคะ มาชมกันค่ะ มาลุ้นกันจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะตักมาพักไว้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆ คือนุ่มเด้งมากค่ะ นี่ค่ะ พัดก็นำผักรวมลงไปลวกก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาจัดใส่ชามหมูเด้งของเราค่ะ ส่วนนี้ก็คือกุ้งลูกชิ้นปูอัดที่พัดลวกไว้นะคะ มาค่ะ มาดูกัน มาค่ะ ทุกคนมารุ้นกัน นี่เป็นไงคะ อุ้ยร้อน ร่อนออกง่ายมากเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ มาค่ะเพื่อนๆมาตักเสิร์ฟกันค่ะ ใส่ผักของเราลงไปจ้า ตามชอบนะคะใครจะทำเป็นต้มยำก็ได้นะคะส่วนตัวพัดจะกินเป็นสุกี้นะคะ ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะที่เราลวกไว้เนาะลูกชิ้นปูอัดค่ะ ใส่กุ้งนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปจุๆเลยเราทำกินเองเนาะ นี่ค่ะ จากนั้นก็โปะหน้าด้วยวุ้นเส้นนะคะ ลงไปเลยจุๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะจากนั้นเราก็ราดด้วยซอสสุกี้เลยนะคะ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย